น่ารักขอบคุณนะคะ ยังไม่ได้ตั้งชื่อ เดี๋ยวกลับไปค่อยตั้ง ขอบคุณสติกเกอร์ด้วยนะคะ เอ้ย ของขวัญ พี่ฟ้าอยู่โรงแรม ขอหวยลาวหน่อย ไม่รู้เลยอะแฟนคลับซื้อไอ้ที่เป็นลอตเตอรี่หวยลาวอะมันมีแบบ แต่เขาเลื่องลือจริงๆนะ เขาบอกว่าถ้ามาลาวเนี่ยก็ต้องกินเบียร์ เพราะว่าเบียร์เขาดังมาก เบียร์ที่ประเทศลาวต้องลองกิน พี่ฟ้าก็ว่าจะลอง เดี๋ยวเย็นเนี้ยมีดินเนอร์ ก็ว่าจะลองอยู่อยากรู้ว่ารสชาติจะเป็นไง พี่ขวัญขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ ตอนเนี้ยเดี๋ยวก็จะมีดินเนอร์ จริงๆเขาเริ่มแต่งหน้ากันแล้วแต่พี่ฟ้าแต่งหน้ามาแล้ว ก็เลยแบบยังมานั่งไลฟ์ได้ แต่ก็ได้ไม่นานเดี๋ยวก็จะไป The Voice All Star เป็น guest เฉยๆค่ะ ไม่ได้ไปแข่ง แต่อยากให้ทุกคนรอดูปีเอ่อ All Star สนุกจริง เบียร์ดำเหรอ รสชาติมันเป็นยังไงอะ มันจะเป็นยังไงอะ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ไม่ได้ไลฟ์ใน TikTok นานก็เลยแรกว่าจะไลฟ์ใน ไอ จี แต่ว่าเอาเขาเรียกว่าอะไรมาทักทายแฟนคลับใน TikTok บ้าง รักเสียที่สุดขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ <laughs> ขอบคุณที่รักแล้วก็เอ็นดู ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเบิ้ม ไม่ว่าจะเป็นจิ๊ปโปะ ไม่ว่าจะเป็นแดดดี้ ไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้า ขอบคุณจริงๆ แต่ละ แต่ละคนก็มี character แตกต่างกันออกไป แต่เชื่อไหมว่าทุกทุก character ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยเบิ้ม ไม่ว่าจะเป็นอิงฟ้า ไม่ว่าจะเป็นจิ๊ปโปะ ไม่ว่าจะเป็นแดดดี้ ทั้งหมดทั้งมวลมันคือตัวตนของพี่ฟ้าจริงๆเลยอะตัวตนจริงๆเลยนะ จริงๆพี่ฟ้าไม่ได้เป็นคนแบบเรียบร้อย เป็นคนแบบทะเลนถ้าสนิทจริงๆนะ จะรู้ว่าเป็นคนที่ตลกหน้านิ่ง เป็นคนพูดแบบ ไม่ได้คิดไปเอง แต่ว่าส่วนใหญ่เพื่อนก็จะบอกว่า เป็นคนที่พูดแล้วดูตลกแบบนิ่งๆ ไม่ได้เป็นคนตลกแบบโบ๊ะบะ แต่บางมุมเวลาเรามีแฟนเราก็จะเหมือนจิ๊ปโปะอะ บางทีเราก็อยากแบบตะมุตะมิน่ารัก หรือบางทีเราอยากจะเป็นไมโครเวฟ เราก็จะเป็นแบบแดดดี ชอบความเซ็กซี่ ชอบแบบความอุ่นใจ ชอบความไมโครเวฟ ก็ ก็เป็นแดดดี แต่อิงฟ้าเนี่ยเขาจะเป็นโหมดที่ทำงาน เวลาเขาทำงานเขาก็คืออิงฟ้า จริงจัง และมักจะทำงานออกมาดีเสมอ ไม่เคยผิดพลาดเรื่องของการทำงาน อันนี้คือเรื่องจริง ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยที่พูดมาเสี่ยเบิ้มเนี่ยมันคือร่างพี่ฟ้าเวลาเมา อันนี้คือเรื่องจริง ไปถามเพื่อน ไปถามดอน ไปถามแดด เวลาที่ ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยไม่ได้เป็น character ที่พี่ฟ้าสร้างขึ้นมา แบบเพิ่งสร้างขึ้นมา แต่มันมีมานานแล้ว แค่ทุกคนไม่รู้ หายค้างหรือยัง ทำไมขิดล่ะ เน็ตก็ยังเต็มอยู่เลย หายขิดยัง อืม แค่ทุกคนไม่ได้รู้จักอิงฟ้ามหาชนมากขนาดนั้นในสมัยก่อน ในสมัยที่ทุกคนรู้จักในการเป็น The Voice หรือว่าการเป็น Miss Grand แต่ว่าพอหลังจากเราเริ่มเข้าที่อ่ะ การเป็นตัวเองมันก็เริ่มที่จะแสดงออกมากขึ้น เพียงแต่ว่าเราจะแยก character ให้มันชัดเจน เพื่อให้เรารู้ว่าเวลาไหนเหมาะสมกับกับ character ไหน เพราะว่าพี่ฟ้าเห็นแล้วพี่ฟ้าก็อดพูดไม่ได้ เพราะทุกคนก็อินเกินอ่ะ มันอินเกินจนแบบ แต่เสี่ยรู้ เสี่ยเบิ้มฝากบอกมา เสี่ยเบิ้มฝากบอกมาว่า เสี่ยเข้าใจว่าคนหมั่นไส้เสี่ยเยอะ ต่างๆนานา แต่เสี่ยฝากบอกมาว่า จะหมั่นไส้เสี่ยยังไงก็ได้ แต่อย่าว่าเสี่ยแก่ มันเจ็บ เขาบอกว่า character เสี่ยเบิ้มมันดูแก่ มันเจ็บมาถึงอิงฟ้า มันสะเทือน พูดได้แค่นี้ จบ ไปละ ไปแล้ว เพราะฉะนั้นนะ เวลาติดตามใครก็แล้วแต่ พี่ฟ้าฝากบอกแฟนคลับทั้งหมดที่อยู่ในไลฟ์นี้เนี่ย หมื่นกว่าคนเนี่ย เมื่อไหร่ที่เราติดตามแล้วเรามีความสุข เราดูเลย แต่เมื่อไหร่ที่เราไม่ติดตาม เราติดตามแล้วเรารู้สึกเราเครียด ทำไมเขาเป็นแบบนี้ ทำไมเขาพูดแบบนี้ ทำไมเขาเป็นแบบนี้ ให้เลิกติดตามไปเลย แล้วไปดูอะไรที่ทำให้เรามีความสุข ในสิ่งที่เราไม่ชอบ คนอื่นอาจจะชอบก็ได้ จบ เสี่ยก็ฝากบอกมาว่าเสี่ยก็ทำให้คนรัก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ ไม่งั้นเสี่ยเหนื่อยตาย อิงฟ้าเหนื่อยตาย จริง พูดตรงๆ แต่ว่ามันก็มีที่ตักเตือนมาบอกว่าเสี่ย เอ่อ มุกสิบแปดบวกให้ลดลง ขอโทษจริงๆ บางทีก็ลืมตัว มันก็คืออิงฟ้านั่นแหละ จะบอกว่าตัวตนอิงฟ้าจริงๆนะ มันแสบยิ่งกว่า แสบยิ่งกว่าเสียอีก แต่จะระวังให้มากขึ้น เข้าใจว่าเด็กๆดูเยอะ แต่เสียก็มั่นใจ อุ๊ย ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก ขอบคุณนะคะ แต่เสียก็มั่นใจ อิงฟ้าก็มั่นใจว่าเด็กสมัยเนี้ย ความคิดมันโตกว่าผู้ใหญ่บางคนอีก มันแยกแยะได้ เชื่อเสียเถอะ ถ้ามันเล่นโซเชียลเป็นนะ มันแยกแยะเป็นแล้ว จริง ถ้าเล่น TikTok มาเจอเสียได้ หรือว่าดู ไอ จี มาติดตามเล่น Twitter มาดูเสียได้ เด็กมันโตแล้ว สมัยนี้แล้ว ยุค สองพันยี่สิบสอง จริงๆ ติดตามพี่ฟ้า เอาในส่วนที่เป็นเรื่องดี เอาไปเป็นตัวอย่าง อันไหนที่ไม่ดี แยกแยะ แยกแยะเลย อันไหนที่ดี พี่ฟ้าทำงานเก่ง พี่ฟ้านู่นนี่นั่น เก็บไว้เป็นแรงบันดาลใจ เก็บไว้เป็นตัวอย่าง อันไหนที่ไม่ดี ไม่ต้องเลียนแบบ ดูเพื่อสร้างความสุข สร้างเสียงหัวเราะ พอ จบ ทุก character เนี่ย มันมีเวลาของมัน เชื่อพี่ฟ้า มันมีเวลาของมัน ไม่ว่าจะเป็นจิปโปะ ไม่ว่าจะเป็นเสียเบิ้มดาดี เมื่อไหร่ที่มันถึงหน้าที่ของมันเนี่ย มันจะไปของมันเอง เดี๋ยวช่วงที่พี่ฟ้าจะต้องเข้า เอ่อ ฝึกฝนตัวเองก่อนที่จะไปอินโดเนี่ย เดี๋ยวได้รู้เลย ว่าโหมดจริงจังมันจะเป็นแบบไหน จริงๆ ในช่วงนี้มันก็ยังเหมือนแบบให้เราได้ ระยะเวลาหนึ่งเดือนที่ฟ้าเข้ากองมิสแกรนด์ไทยแลนด์น่ะเหนื่อยมาก ย้อนกลับไปได้ก่อนเข้ากองพี่ฟ้าจะนอนให้เต็มที่พี่ฟ้าจะเล่นให้เต็มที่พี่ฟ้าจะสนุกให้เต็มที่พอเข้ากองปุ๊บเนี่ยมันจะเจอสภาวะกดดันความเครียดเยอะแยะมากมายไม่ต่างกันเดี๋ยวพี่ฟ้าเข้ากองอินเตอร์เนี่ยพี่ฟ้าต้องรับมือกับแฟนนางงามเยอะมากต้องเครียดมากๆแรงกดดันต่างๆแค่คิดว่าณตัวเองตอนนี้เนี่ยมีความสุขใน moment แบบไหนพี่ฟ้าจะทำให้เต็มที่พี่ฟ้าจะสนุกให้เต็มที่เป็นตัวเองให้เต็มที่เพราะเดี๋ยวเราเข้ากองหนึ่งเดือนในเดือนตุลาเนี่ยแน่นอนว่าหนักเผลอๆหนักกว่ากองมิสแกรนด์ไทยแลนด์อีกเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคน get feel มันไม่มันไม่สามารถจะพกเสี่ยเบิ้มไปกองอินเตอร์ได้อยู่แล้วถึงเวลาเสี่ยเบิ้มก็ต้องไปและเดี๋ยวกลับมาจากอินโดค่อยว่ากันมันเป็นซะอย่างนั้นจบแล้วถ้าเสียไปอย่าบ่นคิดถึงอย่าบ่นคิดถึงเสี่ยไม่เอาอืมแฟนคลับดีๆมันก็มีพูดรู้เรื่องคิดได้โตแล้วก็มีแต่แฟนคลับที่แยกแยะไม่เป็นก็มีก็ต้องตักเตือนกันไปแต่อันไหนที่เขาตักเตือนเราด้วยความหวังดีอันนี้พี่ฟ้ารับฟังนะว่าเออเขาอยากให้เราแบบปรับอะไรบ้างลดอะไรบ้างเดี๋ยวทำให้มันไม่ยากไม่ยากสำหรับเสี่ยแล้วจะบอกว่าไอเสี่ยเบิ้มนี่แหละงานเข้ารัวไม่ไหวหมายถึงว่างานอะที่เป็นงานจริงๆอะที่สร้างรายได้อะพอเสี่ยเบิ้มเข้าไม่ไหวไปไหนมีแต่คนเรียกเสี่ยเพราะคนบางคนเขาชอบโมเมนต์ของความของการมีความสุขอะเขาชอบดูเพราะบางวันเขาเครียดมามากๆแล้วเขามาดูแบบโอ้เขาหัวเราะเขาอะไรอย่างเงี้ยพี่ฟ้าดีใจนะมีความสุขไปด้วยกลายเป็นว่างานมากขึ้นไม่มีอะไรที่ทำให้เสียงานเลยแม้แต่นิดเดียวเสี่ยเบิ้มเอาอยู่บอสไม่ได้ดุเลยบอสไม่ได้ว่าอะไรเลยบอสยังเรียกเสี่ยเบิ้มจะเอาอะไรเพราะเขารู้ว่าพี่ฟ้าถึงเวลาทำงานคือทำงานถึงเวลาเล่นคือเล่นทำงานคือทำคือทำเต็มที่เล่นก็คือเล่นเต็มที่ให้มัน balance กันแล้วเนี่ยมันยุคสองพันยี่สิบสองอย่าไปเครียดมากอย่าไปดราม่าต้มยำกุ้งเยอะ เข้าใจ พี่ฟ้าไม่เครียดหรอก พูดตรงๆ ไม่ต้องเป็นห่วงแฟนคลับที่น่ารักทั้งหลาย ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพี่ฟ้าจะเครียดสำหรับการดราม่านู่นนี่นั่นเรื่องเสี่ยเบิ้ม พี่ฟ้าไม่เครียดเลย เพราะว่าพี่ฟ้ารู้อยู่แล้วว่าพี่ฟ้าทำแล้วจะต้องเจออะไรบ้าง ก็อย่างที่บอกว่าเราก็ทำให้คนชอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นไปไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้ ถ้าพี่ฟ้าจะทำแบบนั้นพี่ฟ้าเหนื่อยตาย ทำงานด้วย แคร์ความรู้สึกของทุกคนด้วยตาย ตายกันพอดี จบ กูเป็นซึมเศร้าตาย จริง เพราะฉะนั้น เข้าใจ เข้าใจด้วย เพราะไอ้เสี่ยเบิ้มนี่แหละ งานมาไม่ไหว หนูดีงานเยอะไม่ไหวตอนนี้ พอเป็นเสียเบิ้ม เสี่ยเบิ้มปุ๊บ เป็นเลขาปุ๊บ จับมือกันประสบความสำเร็จไปเลย ลูกค้าซื้อ ลูกค้าชอบ เข้าใจไหม ไม่รักเสี่ยเบิ้มไม่ว่า แต่อย่าว่าเสี่ยเบิ้มแก่ จบ พูดแค่นี้ มันเจ็บ มันสะเทือนถึงอิงฟ้า ก็บอกไปแล้วว่าที่ตกเก้าอี้มันไม่ได้เมา มันนึกว่ามันมีไอ้พนักไอ้อะไรนะ เขาเรียกอะไร ไอ้ที่พิง อยากให้ทุกคนยิ้มเยอะๆ อย่าไปเครียด ยุคข้าวยากหมากแพง ยุคคนตกงาน ยุคโควิด มีความสุขเชื่อพี่ฟ้า เสพอะไรที่มีความสุข เสพอะไรที่ทำให้เราสามารถหัวเราะ ยิ้ม แฮปปี้ได้ หลังจากเราเหนื่อยงาน หลังจากเราเสร็จงานแล้ว หลังจากเราเรียนเสร็จ หลังจากที่เราทะเลาะกับแฟน หลังจากที่เราเจอปัญหานู่นนี่นั่นมา หันมาดูพี่ฟ้าเมื่อไหร่ ขอให้มีเสียงหัวเราะและรอยยิ้ม นางงามคนนี้ พูดตรงๆว่า ตั้งแต่ได้มงมา ขอคืนความสุขให้กับแฟนคลับบ้าง เพราะตลอดระยะเวลาที่เราเก็บตัวมา แฟนคลับ support พี่ฟ้า ดีทุกอย่าง เป็นคนที่ช่วยฮิวเรา เวลาเราเจอกระแสดราม่าไม่สมมงนู่นนี่นั่น ฮิวพี่ฟ้ามาตลอด หลังจากนี้ให้พี่ฟ้าคืนความสุขให้กับแฟนคลับบ้าง ให้กับคนดูบ้าง ให้กับคนที่มาติดตามเรา เพราะฉะนั้นอันไหนดี ติดตามเรา เพราะฉะนั้นอันไหนดี